มาคุยกันในเรื่องของการเจรจาต่อรองกันนะคะ เพราะว่าเรื่องของการเจรจาต่อรองเนี่ยหรือการต่อรองหรือการเจรจาการพูดคุยอะค่ะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้ที่ดินเนาะเพราะว่าเวลาที่เราจะซื้อที่ดินแต่ละแปลงอะค่ะแน่นอนราคาแรกหรือว่าราคาที่เราเห็นซื้อขายเนี่ยถ้าเราไม่ได้ต่อรองหรือเราไม่ได้ลองเจรจาดูเงื่อนไขในการซื้อขายเนี่ยก็เหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่างใช่ไหมคะดังนั้นนะคะวันนี้เรามาดูกันค่ะว่า วิธีการเจรจาต่อรองอะค่ะมันมีแบบไหนได้บ้างเผื่อจะเป็นไอเดียในการที่จะลองนำไปใช้ดูนะคะเพราะว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยสมมุติว่าเราเห็นว่าที่ดินแปลงนั้นมันราคาสูงหรือเราเห็นว่าที่ดินแปลงนั้นมันอาจจะเกินกว่างบประมาณที่เรามีหรือมันเกินกว่าสิ่งเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะแล้วเราไม่เจรจาเลยเราไม่ต่อรองเลยเนี่ยมันอาจจะพลาดไปเลยแต่ถ้าเรารู้หลักในการเจรจาหรือเรารู้ว่าวิธีเราควรจะคุยแบบไหนค่ะที่ดินแปลงนั้นมันอาจจะเป็นของเราก็ได้นะคะดังนั้นนะคะวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์ไอเดียนะคะว่าการเจรจาเนี่ยมีแบบไหนได้บ้างนะคะโอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะเผื่อท่านไหนที่แบบว่าเข้ามาฟังใหม่ๆก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะโอเคค่ะอันแรกเลยนะคะ วิธีการที่เราจะใช้ในการเจรจาก็คือเราเรียกว่าเป็นการประนีประนอม ประนีประนอมเป็นอย่างไรเอ่ยประนีประนอมก็คือเหมือนว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยหาจุดตัดร่วมกันหาจุดจบร่วมกันหาจุดที่สามารถที่จะไปด้วยกันได้คือในบางครั้งนะคะคนซื้อเนี่ยคือเราเรียกว่าถ้ามองในมุมของคนซื้อคนขายเนาะแต่ละคนก็จะมีอัตราหรือมีอีโก้เป็นของตัวเองคนซื้อบางทีก็มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจ่ายตัวเองเป็นเจ้าของเงินมีสิทธิ์ที่จะต่อรองมีสิทธิ์ที่จะ บีบใช้คำว่าบีบบังคับเนาะ <laughs> บีบบังคับหรือว่าแบบ หรือแบบว่า โน้มไม่ใช่โน้มน้าวใช้คำว่าสมมุติว่าแต่ละในเรื่องของการประนีประนอมนะคะมันเป็นการที่จะใช้ได้ในกรณีที่ต่างฝ่ายเนี่ยค่ะต่างแบบว่าเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมีมุมมองในการที่จะ ร่วมกันในการที่จะเห็นดีเห็นงามกับการซื้อการขายประมาณนั้นนะคะแต่ด้วยความที่เจ้าของที่ดินก็อาจจะอยากได้ราคาสูงคนซื้อก็อาจจะอยากได้ราคาที่ต่ำแต่คราวนี้จะใช้วิธีไหนในการที่จะมาพบกันตรงกลางแบบนี้ค่ะวิธีแรกเราจึงเรียกว่าเป็นการประนีประนอมนะคะการประนีประนอมเนี่ยค่ะอาจจะเป็นมุมของว่า อาจจะเป็นมุมว่าโอเคแทนที่เราจะลดราคาเป็นตัวเงิน อาจจะใช้ระยะเวลาขยายระยะเวลาในการจ่ายเงินแบบนี้ก็ได้นี่นะคะคือแบบแรกหรืออีกแบบนึงก็คือแทนที่จะจ่ายเป็นเงินสดก้อนเดียวคนซื้อก็อาจจะแบบขอจ่ายเป็นงวดคือสมมุติว่าลดเป็นจำนวนเงินไม่ได้ลดราคาเป็นจำนวนเงินไม่ได้ถ้าอย่างนั้นจ่ายเป็นงวดได้ไหมถ้าอย่างนั้นผ่อนจ่ายได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะแต่ผ่อนจ่ายในที่ไม่ใช่ว่าผ่อนระยะยาวนะคะแต่ว่าอาจจะผ่อนเป็น2งวด3งวด4งวดแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของการประนีประนอมนะคะสามารถเอาไปใช้ได้เพราะว่าเวลาที่เราซื้อที่ดินแต่ละครั้งไม่ได้หมายความว่า จะต้องเป็นห้ำหั่นกันแบบว่าจะต้องลดราคาเท่านี้นะถึงจะสามารถไปได้คือบางทีไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้อย่างตัวเองคือเรนัวนะคะเวลาที่จะซื้อที่ดินแบ่งขายแต่ละครั้งนะคะบางทีเราก็ไม่มีเงินเหมือนกันเราไม่ได้มีเงินเต็มจำนวนค่ะเราก็ใช้วิธีประนีประนอมเหมือนกันเช่นขอระยะเวลาในการจ่ายเงินขอวางเงินน้อยหน่อยนะแต่ราคาเราไม่ต่อราคาเราให้เท่านั้นแหละแต่ว่าขอระยะเวลาเราหน่อยเช่น6เดือน8เดือน12เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่วิธีนี้เราจะเรียกว่านี่เข้าข่ายในการประนีประนอมนะคะประนีประนอมด้วยความที่หนึ่งแต่ละท่านคนขายอาจจะแบบเดือดร้อนเงินเฉพาะบางส่วนเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือคนซื้ออาจจะมีเงินไม่พอแต่เพียงแต่ว่าในช่วงถ้าเกิดว่าให้ระยะเวลาเนี่ยเขาสามารถเอาระยะเวลาตรงนั้นเนี่ย ไปแปลงเป็นเงินได้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือใช้หลักการประนีประนอมนะคะเพื่อที่ว่าเราจะสามารถแบบ ต่างฝ่ายต่างสามารถที่จะไปด้วยกันได้ร่วมทางกันได้แบบนี้ค่ะนี่คือเรียกว่าการประนีประนอมโดยส่วนใหญ่นะคะการซื้อที่ดินอย่างเช่นบางครั้งเนาะเท่าที่เราได้ยินมานะคะอย่างโครงการใหญ่ๆที่เขาซื้อที่ดินเพื่อจะไปทำโครงการบ้านจัดสรรแบบนี้ค่ะ น้อยนักน้อยหรืออาจจะมีนะคะที่ซื้อแบบจ่ายเงินสดทีเดียวซึ่งการจ่ายเงินสดทีเดียวอ่ะอาจจะแบบว่าขอส่วนลดที่เยอะหน่อยแต่จ่ายเงินสดแบบนี้ค่ะแบบนี้เราก็จะไม่ได้เรียกว่าเป็นการประนีประนอมนะคะแต่ถ้าการประนีประนอมเราจะใช้วิธีการเช่นว่าโครงการจัดสรรต่างๆอาจจะแบบอยากได้ที่ดินตรงนี้จริงๆแต่ด้วยความที่เขาไม่ได้มีเงินสดด้วยความที่เขาไม่ได้มีเงินสดอยู่ในมือที่จะพร้อมให้กับเจ้าของที่ดินเขาก็เลยใช้วิธีการว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมขอวางเงินส่วนหนึ่งแล้วจะเอาที่ดินตรงนี้ไปยื่นกู้แบงก์ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ค่ะแล้วในช่วงระยะเวลาที่กำลังยื่นกู้แบงก์เนี่ยขอเข้าไปปรับปรุงที่ดินขอไปทำอะไรก็ได้แต่ราคาเนี่ยจะไม่ต่อรองราคาให้ตามนั้นเลยอะไรทำนองนี้ค่ะเราเรียกว่าเป็นการประนีประนอมเพื่อจะได้แบบว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถมีเงื่อนไขสามารถยอมรับสามารถที่จะมองเห็น ปลายทางได้คนขายก็สามารถมองเห็นได้ว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วระยะเวลาเท่าไหร่เขาจะได้เงินทั้งหมดคนซื้อก็สามารถมองเห็นได้มองเห็นปลายทางมองเห็นเป้าหมายได้ว่าถ้าสมมติใช้เงื่อนไขนี้นะ ตัวเขาเองตัวคนซื้อเองสามารถนำที่ดินไปพัฒนาไปต่อยอดได้แบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นการเจรจาแบบประนีประนอมนะคะสำหรับท่านไหนที่จะใช้วิธีนี้นะคะสิ่งแรกเลยก็คือว่าเราต้องรู้จุด pain point หรือจุดอ่อนของแต่ละฝ่ายเช่นเราเป็นคนซื้อเราต้องรู้ว่าเจ้าของที่ดินน่ะ ต้องการจะขายเพราะอะไร มีจุดไหนบ้างที่เราจะสามารถไปช่วยเหลือเขาได้แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของคนซื้อในขณะเดียวกันคนขายสมมุติว่าเราอยาก ขายจริงๆแล้วเกิดเราถูกจริตกับคนซื้อเราอาจจะคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบถามปัญหาถามเป้าหมายว่าซื้อไปทำอะไรแบบนี้ค่ะคนขายก็อาจจะเสนอเงื่อนไขให้กับคนซื้อได้แบบนี้นี่ก็คือเป็นเรื่องของการประนีประนอมซึ่งเราจะใช้วิธีการประนีประนอมได้ก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต่างมีข้อมูลซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างยอมรับข้อมูลซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะเราจะสามารถจะใช้การประนีประนอมได้แต่นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกแหละวิธีการนี้จะใช้ได้ผลดีก็ต่อเมื่อเราต้องถอดอัตราตัวเราเองหรือเราต้องถอดความอีโก้ของเราลงนะคะแล้วก็มีจิตใจที่แบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นเห็นอกเห็นใจฝ่ายตรงข้าม เราเป็นคนซื้อเราเห็นอกเห็นใจคนขาย เราเป็นคนขายเราเห็นอกเห็นใจคนซื้อแบบนี้ค่ะ เราจะถึงจะสามารถใช้วิธีประนีประนอมได้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีแรกเนาะในการเจรจานะคะ ซึ่งสามารถทำได้นะคะ อย่างเช่น ขยายเวลา อย่างเช่น ผ่อนจ่ายเป็นงวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็สามารถทำได้หรือ ขอวางเงินจองแบบนี้ค่ะ นี่คือเราเหล่านี้ก็จะอยู่ในขั้นก็จะอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเป็นการประนีประนอมเช่นเดียวกันนะคะ ลองไปใช้ดูเพราะว่าแต่ละเงื่อนไขแต่ละการซื้อที่ดินแต่ละแปลงแต่ละราคา อาจจะใช้แบบเดียวกันไม่ได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับบุคลิกลักษณะของเจ้าของที่ดิน ขึ้นอยู่กับคนเจรจา ขึ้นอยู่กับนายหน้าที่พาเราไปแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องดูดีๆว่าเราจะใช้วิธีนี้ได้หรือไม่ แต่ใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ในวันนี้เราจะบอกวิธีการที่ใช้ในการเจรจาอยู่ทั้งหมด มีทั้งหมด4หัวข้อ มีทั้งหมด4แบบด้วยกัน เราอาจจะปรับใช้แต่ละแบบเข้ากับแต่ละสถานการณ์นะคะ ลองดูนะคะ อย่างนี้ อันนี้แค่แบบแรกเองก็คือวิธีการแบบประนีประนอมนะคะ เผื่อเอาไปใช้ได้เนาะ ส่วนตัวเองเนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่จะใช้หลักประนีประนอมนะคะ เพราะว่าชอบเห็นอกเห็นใจคนขาย แล้วก็ชอบอยากให้คนขายเห็นอกเห็นใจเราด้วยเหมือนกัน เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้วิธีการประนีประนอม เพราะ เราไม่ได้มีเงินสดอยู่ในมือเพียงพอที่จะไป วางเงินทั้งหมดใช้ซื้อที่ดินทั้งหมดในเงินก้อนนี้เราไม่มีขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยต้องแบบว่าใช้หลักการประนีประนอมเพื่อให้สามารถนำที่ดินแปลงนั้นมาพัฒนาต่อมาขายต่อได้นะคะ นี่ก็เป็นหลักการเจรจาในข้อแรกนะคะ คือการประนีประนอม สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ วันนี้ก็คุยกันในเรื่องของ เทคนิคการเจรจาเนาะ หรือเราเรียกว่าเป็นเจรจาแบบไหนให้ได้ที่ดินนะคะ วันนี้จะมีการคุยอยู่4แบบนะคะ มีการหลักการเจรจาอยู่4แบบค่ะ ท่านไหนที่แบบว่ายังไม่นอนนะคะ ก็ฟังไปด้วยกันนะคะ เผื่อจะได้ปรับใช้เนาะ เผื่อจะได้เอาไปปรับใช้เวลาที่ไปต่อรองที่ดิน หรือเผื่อจะได้เอาไปปรับใช้เวลาที่เราจะขายที่ดินให้กับลูกค้านะคะ อย่างแบบแรกก็คือเป็นหลักการประนีประนอมเนาะ ข้อที่2นะคะ ที่เป็นหลักการที่สามารถใช้ได้ดีอีกอันนึงก็คือเป็นหลักการในเรื่องของเจรจาแบบต่อรองจริงๆเจรจาแบบต่อรองในที่นี้ก็คือลักษณะของการต่อรองเนี่ยเราใช้คำว่า พยายามให้ได้ประโยชน์สูงสุด สมมุติเราเป็นคนขาย เราก็อยากได้ประโยชน์สูงสุด คืออยากได้ราคาที่ดีที่สุด กรณีที่เราเป็นคนซื้อ เราก็อยากได้ราคาที่ดีที่สุด จ่ายน้อยที่สุดแบบนี้ค่ะ นี่เรียกว่าเป็นการต่อรองนะคะ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ โดยส่วนใหญ่แน่นอนละค่ะ เราก็ต้องรู้ข้อมูลของอีกฝ่ายอย่างเป็นอย่างดี รู้ pain point ของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีแล้วตัวเราเอง สมมติเราเป็นคนซื้อค่ะ เราก็ต้องมีจุดแข็งของเราเหมือนกันที่คนอื่นไม่มี หรือถ้าเรากรณีที่เราเป็นคนขาย เราก็ต้องมั่นใจเป็นอย่างดีว่าที่ดินของเราเหมาะสำหรับทำอะไร ที่ดินของเรามีจุดแข็งอะไร ที่ดินของเรา ทำไมถึงต้องมีคนซื้อ ทำไมเราถึงตั้งราคานี้ ทำไมคนซื้อจะต้องซื้อราคานี้กับเรา แบบนี้ค่ะ นี่คือวิธีการที่2คือการต่อรอง คือต่างฝ่ายต่างต้องแบบห้ำหั่นกันเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ได้มากที่สุดนะคะ เรียกว่าเป็นการต่อรอง อย่างเช่นสมมุติว่าที่ดินบางแปลงเนี่ยมันอาจจะอยู่ในทำเลที่มันสามารถทำได้ทั้ง บ้าน การค้าโรงแรมหอพัก หรือแม้กระทั่งแบบคอนโดแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นที่ดินแปลงนั้นเนี่ยถ้าเกิดที่ดินแปลงไหนหรือที่ดินทำเลไหนที่มันสามารถทำได้ขนาดนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะมันถือเป็นจุดแข็งมันถือเป็นจุดที่เราสามารถที่จะแบบว่ายืนหยัดราคาได้ยืนราคายืนพื้นได้โดยที่ไม่ต้องไปง้อลูกค้าแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นมุมในมุมมองนะคะมุมมองแต่โอเคล่ะ การที่แบบว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่หรือยืนรอระยะเวลานานเท่าไหร่เนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับความจำเป็นของคนขายด้วยเหมือนกันเนาะแต่ในลักษณะของการต่อรองหมายความว่าต่างฝ่ายต่างก็มีข้อดีต่างฝ่ายต่างก็มีจุดยืนต่างฝ่ายต่างก็มีจุดแข็ง คำว่าต่างฝ่ายความหมายก็คือคนซื้อก็มีจุดแข็งคนขายก็มีจุดแข็งเนี่ยค่ะ จุดแข็งของคนซื้ออาจจะเป็นในเรื่องของราคาที่พร้อมจ่ายพร้อมโอนศักยภาพในการพัฒนาความสามารถในการแปลงที่ดินแปลงนั้นให้เป็นเงินที่มากมายมหาศาล ในขณะเดียวกันจุดแข็งของเจ้าของที่ดินก็อาจจะเป็นว่า ฉันไม่ได้รีบขายขายได้ราคานี้ก็ขายขายไม่ได้ก็รออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือจุดแข็งที่บางครั้งเนี่ยเวลาการต่อรองเนี่ยจะต่อรองยากมากถ้าเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ได้รีบเจ้าของที่ดินมีตังค์เจ้าของที่ดินแบบไม่ได้ง้อลูกค้าแบบนี้ค่ะหรืออีกมุมนึงทำเลตรงนั้นไม่มีที่อื่นแล้วที่จะสามารถทำอย่างนั้นได้ แบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นการ นี่เรียกว่าเป็นจุดแข็งของแต่ละฝ่ายดังนั้นเวลาที่เราใช้การ เวลาถ้าเกิดเป็นแบบนี้ค่ะเราจะใช้หลักการเจรจาแบบการต่อรองคือต่อรองในเรื่องของ ราคาไปเลยลดได้เท่าไหร่พร้อมโอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือใช้วิธีนี้ไปเลยหรือถ้าเจ้าของที่ดินแบบจะมีหลักการใช้หลักการต่อรองก็คือคุณรับราคานี้ได้ไหมถ้าอย่างนั้นเอางี้ไหมจ่ายครึ่งนึงอีกครึ่งนึงจ่าย2เดือนอันข้างหน้าแต่ราคาเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเควางดาวได้อะไรแบบนี้นี่คือเป็นเรียกว่าเป็นการต่อรอง นะคะที่การต่อรองคือใช้จุดแข็งของแต่ละฝ่ายเนี่ยค่ะห้ามหันกันไปเลยพยายามหาจุดที่เราได้ผลประโยชน์ที่มากที่สุดประมาณนี้นี่คือข้อที่2นะคะแต่แน่นอนค่ะ โดยส่วนใหญ่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินมีจุดแข็งแค่ไหนไม่ว่าลูกค้าจะมีจุดแข็งแค่ไหนโดยส่วนใหญ่ค่ะก็จะแพ้เม็ดเงินเนาะก็จะแพ้เม็ดในเรื่องของราคาหรือแพ้ในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้ผลประโยชน์ที่ต่างฝ่ายต่างสามารถเสนอให้กันและกันยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าที่ดินแปลงนั้นอาจจะไร่ละ4 ล้านแน่นอนคนซื้อมีตังค์ที่จะซื้อก็สามารถวางเงิน4 ล้านเราก็ได้ที่ดิน1ไร่นั้นมาแต่โดยส่วนใหญ่ ถ้าที่ดินแปลงนั้นไม่ได้สามารถเพิ่มมูลค่าขึ้นได้ทันทีคนซื้อก็มักจะต่อรองใช่ไหมคะแต่เช่นเดียวกันค่ะคนขายถ้าเขามองว่าราคานั้นเหมาะสมกับการทำคนขายก็อาจจะไม่ลดราคาดังนั้นวิธีการใช้การต่อรองก็อย่างเช่น ราคานี้ยืนถึงสิ้นเดือนนี้นะถ้าไม่มาเนี่ยขอปรับราคานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นมุมของคนขายในมุมของคนซื้อโอเคถ้าให้ราคา3.5 ล้านพร้อมโอนจบเลยนัดเลยพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเรียกว่าเป็นการต่อใช้วิธีการต่อรองนะคะคือจบสั้นเร็วที่สุดจบ ปิดดีลเร็วที่สุดประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือวิธีการที่2นะคะดังนั้นท่านไหนที่จะใช้วิธีการที่2เนี่ยเราต้องมั่นใจจุดแข็งของเราสมมติเราเป็นจุดคนซื้อเนาะจุดแข็งของเราคืออะไรถ้าสมมติเราเป็นคนขายหรือเป็นเจ้าของที่ดินหรือเราเป็นนายหน้าฝั่งคนขายก็แล้วแต่เรามีจุดแข็งอะไรเราก็ต้องใช้จุดแข็งตรงนั้นนะคะในการที่จะต่อรองกับลูกค้านะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะปิดดีลได้เร็วนะคะนี่ก็เป็นข้อที่2ในเรื่องของการเจรจาเนาะ ข้อที่3นะคะที่ใช้ในการเจรจามีอะไรเอ่ยข้อที่3ก็จะเป็นเรื่องของ เจรจาแบบร่วมมือกันทำงานไปด้วยกันซึ่งมีนะคะปัจจุบันเนาะยิ่งปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันหรือในอนาคตหรือนับจากนี้เป็นต้นไปอะค่ะการใช้การเจรจาแบบร่วมมือจะมีมากขึ้นเพราะอะไรคะเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยด้วย หลายๆคนก็มองว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนแห่มาขายบ้านคนแห่มาขายที่ดินกันถูกไหมคะหรือในอีกมุมนึงนะคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็เป็นช่วงที่คนที่เขามีทรัพย์สินเยอะๆนะคะจะเอาทรัพย์สินตรงนั้นทรัพย์สินในที่นี้ก็คือทรัพย์สินที่เป็นบ้านเป็นที่ดินนะคะจะเอาทรัพย์สินเหล่านั้นมาแปลงเป็นเงิน ด้วยวิธีสั้นลัดง่ายเช่นขายฝากเช่นจำนองเช่นอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งแน่นอนแหละค่ะถ้าเราไม่ได้มีทรัพย์สินอยู่ในมือถ้าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ในมือถ้าเราไม่ได้มีโฉนดที่ดินเป็นของเราเองอยู่ในมือเราก็จะไม่สามารถแปลงเป็นเงินด้วยวิธีนั้นได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าท่านไหนมีอยู่แล้วเยอะท่านไหนแบบสะสมที่ดินมาตั้งแต่ทำงานใหม่ๆตั้งแต่วัยหนุ่มสาวแล้วปัจจุบันเนี่ยมีที่ดินอยู่ในมือเยอะมีโฉนดที่ดินอยู่ในมือเยอะเขาก็จะสามารถเอาที่ดินแปลงนั้น ไปแปลงเป็นเงินอย่างเร็วเช่นจำนองขายฝาก คราวนี้พอไปทำวิธีนั้นมานะคะบางครั้งคนไหนที่เขาทำจำนองขายฝากเนี่ยระยะเวลาในการคืนเงินต้นหรือระยะเวลาในการถอยถอนคืนเนี่ยเขาอาจจะทำไม่ได้ไม่ทันเวลาดังนั้นวิธีการข้อที่3ที่เป็นการร่วมมือกันตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้แบบคนซื้อคนขายสามารถไปด้วยกันยกตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้ติดจำนองธนาคารติดแบงก์อยู่อย่างเงี้ยค่ะคราวนี้คนซื้อเนี่ยอยากได้บ้านหลังนี้มากแต่ว่าโอเคสมมติว่าเขาแบบไม่ได้อยากจะกู้หรือไม่ได้อยากจะแบบว่ากู้ทั้งหมดอาจจะต้องถามคนขายว่าเอาอย่างนี้ไหมในช่วงระยะเวลานี้นะ เราขอ จ่ายค่างวดให้กับคุณนะแต่คุณลดราคาให้เราหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันคือไปด้วยกันได้แบบนี้ค่ะต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ไปด้วยกันมันจะต่างจากการประนีประนอมนะคะการประนีประนอมเนี่ยโอเคอาจจะแบบว่าใช้ความยืดหยุ่นเรื่องระยะเวลาใช้ความยืดหยุ่นในเรื่องของจำนวนเงินแต่ในเรื่องของความร่วมมือเนี่ยคือหมายความว่ามีการแชร์ผลประโยชน์ที่ได้ร่วมกันอย่างเช่นคนขายเนี่ยอาจจะไม่ต้องจ่ายดอกหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยได้ส่วนต่างเหลือมีเงินเหลืออะไรแบบนี้ค่ะคนซื้อได้อะไรคนซื้อก็คือได้เริ่มปฏิบัติการในการปรับปรุงบ้านหลังนั้นในการรีโนเวททันทีก่อนที่จะเอาไปขายก่อนที่จะแบบสร้างกำไรจากบ้านหลังนั้นอะไรแบบนี้ค่ะหรือในขณะเดียวกันในเรื่องของที่เป็นที่ดินนะคะนับจากนี้ไปที่ดินที่ติดจำนองเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นติดขายฝากอาจจะมีมากขึ้นดังนั้นนะคะถ้าเราเห็นช่องว่างจากตรงนี้ถ้าเราเห็นแนวทางในการแก้ไขที่ดินในติดจำนองบ้างติดขายฝากบ้างแบบนี้ค่ะเราก็จะสามารถใช้การเจรจาแบบร่วมมือกันเพื่อให้สามารถนำที่ดินแปลงนั้นเนี่ยมาพัฒนาสร้างเม็ดเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ ข้อที่3เนาะก็หวังว่าข้อที่3เนี่ยค่ะจะทำให้หลายๆคนได้ลองปรับใช้ดูนะคะในการร่วมมือกันเนาะเพราะว่าแน่นอนเวลาที่เราจะใช้วิธีนี้เราก็ต้องมีจุดด้อยบ้างพอสมควรเช่นเงินเราไม่ถึงเช่นเงินเรามีไม่พอเช่นระยะเวลาที่เราจะหาเงินมาชดใช้ค่าที่ดินค่าบ้านได้เนี่ยมีไม่พอแบบนี้นะคะเราก็จะใช้การเจรจาแบบ ร่วมมือกันให้เจ้าของที่ดินร่วมมือกับเราให้เจ้าของที่ดินเป็นในมุมของต้นทุนในเรื่องของที่ดินให้เราเป็นต้นทุนในเรื่องของการพัฒนาการตลาดแบบนี้แหละค่ะกำไรมาแบ่งครึ่งกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เรียกว่าเป็นการเจรจาแบบร่วมมือกันนะคะซึ่งวิธีนี้ มักจะใช้ได้ผลกับกรณีที่ <coughs> เจ้าของที่ดินนะคะไม่ได้รีบร้อนที่จะขายที่ดินแล้วมองเห็นศักยภาพของที่ดินตัวเองแต่ตัวเขาเองไม่ได้มีกำลังที่จะไปทำตัวเขาเองไม่ได้มีความสามารถในการที่จะไปทำให้ ที่ดินแปลงนั้นมันมีมูลค่ามากขึ้นดังนั้นก็ต้องอาศัยนักพัฒนา ต้องอาศัยคนที่เขาเก่งในเรื่องนั้นมาทำแต่นั่นแหละค่ะใช้การร่วมมือกันก็ต้องมีการแบ่งผลประโยชน์กันอย่างลงตัวนะคะไม่งั้น การเจรจาแบบผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นเนาะอันนี้เป็นการเจรจาแบบที่3นะคะ <coughs> คราวนี้การเจรจาแบบที่4ที่จะสามารถทำให้เราได้เป็นเจ้าของที่ดินหรือทำให้เราสามารถได้ครอบครองที่ดินนะคะก็ใช้การเจรจาแบบประนีประนอมแบบรวบรัด คำว่าประนีประนอมแบบรวบรัดเป็นยังไงแบบ มัดมือชก ตีรวบยอดคือใช้เวลาในการต่อรองสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างวิธีแรกที่เราจะบอกว่าเป็นการประนีประนอมใช่ไหมคะมันอาจจะใช้เวลามันอาจจะใช้เงินที่มากขึ้นหรือมันอาจจะใช้ทั้งเงินทั้งเวลาเพื่อขยายให้เราสามารถเป็นเจ้าของได้แต่กรณีที่4นี่คือประนีประนอมแบบรวบรัดกรณีประนีประนอมแบบรวบรัดเราได้เขียนไว้ว่า แต่ละฝ่ายเนี่ยพยายามค้นหาความต้องการที่แท้จริงของแต่ละฝ่ายนะคะแล้วหาทางออกที่เป็นผลประโยชน์สูงสุดเลยนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายที่จะได้รับไม่ได้หมายความว่าต่างคนต่างยอมรับผลประโยชน์ของกันและกันแต่ต่างคนเนี่ยต่างนึกถึงผลประโยชน์ของฝ่ายตนเองเพียงแต่ก็ยังมีความเห็นอกเห็นใจฝ่ายตรงข้ามอยู่ด้วยเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นที่ดินแปลงหนึ่งไร่ละ4 ล้านเราอยากได้คนซื้ออยากได้เพื่อจะไปทำคอนโดมิเนียมสมมุตินะคะ คนขายก็อยากขายแต่คนขายก็มองว่าเอ๊ะทำไมคนซื้อเนี่ยไม่ยอมตัดสินใจสักทีมีเงินจริงหรือไม่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะว่าคนซื้อเนี่ยอยากได้เพราะราคาเนี่ยมันทำได้แต่คนซื้อเนี่ยอาจจะยังไม่มีเงินแต่คนซื้อก็เลยใช้วิธีการแบบว่าเอาอย่างนี้ไหม เราอยากได้ตรงนี้ละไม่ต้องขายให้ใครขออนุญาตจองไว้ก่อนสัก1 ล้าน จองไว้ก่อน แต่ขอเวลาที่จะไปทำโปรเจกต์นำเสนอแบงก์อะไรแบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นการประนีประนอมแบบรวบรัดคือแบบ มัดมือชกไปเลยว่าเพื่อไม่ให้มีโอกาสให้เจ้าของที่ดินได้ไปขายคนอื่นนะคะการวางมัดจำเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่แบบ เป็นความเสี่ยงของคนซื้อเหมือนกันแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นการรวบรัดเจ้าของที่ดินเพื่อไม่ให้เจ้าของที่ดินนำที่ดินแปลงนั้นไปขายให้คนอื่นแต่นั่นแหละค่ะวิธีการที่จะทำแบบนี้ได้หรือเวลาที่เราจะทำแบบนี้ได้นั่นหมายความว่าเราต้องมั่นใจตัวเราเองพอสมควรว่าเราสามารถที่จะ หาเงินมาที่จะไปปิดหนี้ได้นะปิดหนี้ในที่นี้คือจ่ายส่วนต่างเพื่อให้ได้ที่ดินแปลงนั้นมาเป็นครอบครองของเรามาเป็นของเรานะคะ วิธีนี้ก็สุ่มเสี่ยงมากๆแต่เสี่ยงแล้วคุ้มแบบนี้ค่ะคำว่าเสี่ยงแล้วคุ้มหมายความว่าเราคนซื้อถ้าเกิดจะใช้วิธีการวางมัดจำหรือใช้วิธีการแบบเงินจองแบบนี้ค่ะต้องมั่นใจจริงๆว่าระยะเวลาที่เราขอให้เขาก่อนที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเราหาได้เพียงพอนะคะเพราะไม่งั้นแล้วสิ่งที่เสียไปคือโดนยึดเงินมัดจำนะคะนี่ก็คือเป็นมุมของข้อที่4การประนีประนอมแบบรวบรัดนะคะนี่แหละค่ะเป็น4แบบของการเจรจาซื้อที่ดินนะคะเผื่อจะได้เอาไปใช้บ้างนะคะจริงๆ ไม่ได้หมายความว่าทั้ง4แบบเนี่ยเราจะใช้ได้ผลทั้ง4แบบนะคะมันมีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างเช่นความพร้อมของเราด้วยเป็นหลักนะคะความพร้อมของเราก่อนอันดับแรกเลยนะคะว่าเราพร้อมที่จะเจรจาวิธีไหนที่ดินแปลงนั้นหลังจากที่มาเป็นของเราแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรจะใช้ประโยชน์ยังไงจะสามารถคืนกำไรให้กับเราได้ไหมหรือจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับ เงินของเราได้มากแค่ไหนเราต้องมั่นใจในตัวเราเองก่อนเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อนก่อนที่จะไปเจรจานะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เมื่อเข้าสู่กระบวนการการเจรจานั้นหมายความว่าเราอยากได้ที่ดินจริงๆเราอยากได้แบบสมบัติชิ้นนั้นมันเป็นของเราจริงๆนั่นแหละค่ะถ้าเรามั่นใจจริงๆเราถึงจะไปเข้าสู่ว่าเราจะเลือกการเจรจาแบบไหนแต่ หากเราไม่ได้แบบมั่นใจนะคะเราต่อรองไปเราเจรจาไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ต่อไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละอย่างเงี้ยค่ะถามว่าได้ไหมมันก็ไม่ได้มีผิดกฎอะไรนะเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วความน่าเชื่อถือความมั่นใจของเรามันก็จะหายไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะหายไปเรื่อยๆดังนั้นนะคะก่อนจะเข้าสู่กระบวนการตัดสินใจในการต่อรองในการเจรจาวิธีใดวิธีหนึ่งหรือแบบใดก็แล้วแต่หรือต่อรองแบบใดก็แล้วแต่ ต้องมั่นใจก่อนจริงๆว่าเราชอบนะคะแล้วเราไปต่อรองมันจะมีดูมี power ดูคำพูดมีน้ำหนักดูคำพูดน่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้คนขายเนี่ยค่ะพร้อมใจกับเราได้เร็วหรือสามารถโน้มน้าวกันได้เร็วใจกันได้เร็วนะคะจากความจริงใจจากความมั่นใจว่าเราสามารถซื้อได้จริงๆอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการต่อรองการเจรจานะคะ4แบบด้วยกันก็หวังว่า จะหลายๆท่านจะสามารถนำวิธี 1-4 นี้ไปใช้แล้วให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะคะซึ่งแน่นอนละค่ะในมุมของการต่อรองเนี่ยแต่ละคนก็จะส่วนหนึ่งก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะมีจุดแข็งเป็นของตัวเองมีความชอบเป็นของตัวเองมีหลักการในการเจรจาเป็นของตัวเองแต่นั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะคะสุดท้ายแล้วเราเจรจาก็เพื่อให้เราได้สินทรัพย์อันนั้นหรือเพื่อให้เราได้ที่ดินแปลงนั้นมาเป็นที่ของเราหรือมาเป็นสมบัติของเรานั่นเองค่ะก็ลองดูนะคะส่วนเจ้าของที่ดินนะคะเมื่อรู้แล้วว่าหลักการเจรจามีแบบนี้มี4แบบแบบนี้ก็ลองต้องหาทางหนีทีไล่ต้องหาจุดแข็งของตัวเองด้วยนะคะหรือหากเรามีจุดด้อยหากเรามีความจำเป็นจริงๆ ก็พยายามที่จะแบบใช้หลักการทั้ง4วิธีนี้นะคะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายราคามาให้คุ้มค่ากับ ที่ดินของเราให้มากที่สุดนะคะโอเค ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าวันนี้ที่เราคุยกันจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะ ให้กับหลายๆท่านที่แบบอยากจะลองต่อรองราคาที่ดินดู หรือว่าอยากจะลองเจรจาซื้อขายที่ดินดูนะคะ ซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะในแต่ละแบบ ไม่ได้หมายความว่าข้อใดข้อหนึ่งมันจะดีที่สุด หรือไม่ได้หมายความว่าข้อนี้จะเหมาะกับวิธีนี้เท่านั้น หรือถ้าเราอยากได้ที่ดินราคาถูกเราต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าที่ดินบางแปลงอะเรียกได้ว่าถ้าเกิดคนไหนที่ซื้อขายที่ดินอยู่บ่อยๆเนาะมักจะติดคำว่าที่ดินมีเจ้าของถูกไหมคะ แม้ว่าเรามีเงินพร้อมซื้อ แม้ว่าเรามีศักยภาพในการพัฒนาแต่บางครั้งเจ้าที่เจ้าทางอาจจะไม่ได้แบบสนับสนุนให้เราทำก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านไหนที่ไม่ได้เชื่อแบบเดียวกันก็ต้องขออภัยแต่ส่วนตัวของเรนูแล้วเนี่ยเชื่อค่ะว่าที่ดินทุกแปลงเนี่ยมีเจ้าของ ซึ่งเจ้าของของเขาตัวที่เป็นเจ้าของที่แท้จริง ตัวตนที่แท้จริงอ่ะก็มักจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม อาจจะในเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ในช่วงเวลาที่แบบถูกจังหวะพอดีแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของตัวจริงอะค่ะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ไม่ว่าจะการเจรจาวิธีไหน โดยส่วนใหญ่มันก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เพียงแต่ว่าถ้ากรณีที่เราเป็นคนขาย เราก็ต้องหาคนซื้อที่แท้จริงมาให้เจอ หรือกรณีที่เราเป็นคนอยากซื้อค่ะ เราก็ต้องพยายามหาที่ดินแปลงที่ถูกจริตของเราให้เจอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะคะ ถ้าไหนมีคำถามสงสัยก็สอบถามมาได้นะคะ สอบถามมาได้ค่ะ เผื่อสามารถตอบได้นะคะ เผื่อสามารถตอบได้ เผื่อสามารถที่จะเป็นเผื่อเคยมีประสบการณ์นะคะ ก็จะได้ใช้ประสบการณ์นี้แหละค่ะในการตอบนะคะ หรือถ้าไหนมีไอเดียในการมีประสบการณ์ในการที่เคยเจรจาต่อรองวิธีไหนแล้ว success หรือสำลิดผลนะคะ ก็แชร์มาได้นะคะ เผื่อได้เลียนแบบบ้างนะคะ เพราะว่าจากนี้ต่อไปก็ต้องมีโอกาสได้เจรจาต่อรองมากๆค่ะ ยิ่งคนไหนที่แบบว่าเคยขายที่ดินอยู่บ่อยๆ คนไหนที่แบบมีที่ดินอยู่ในมือเยอะๆค่ะ มีโอกาสได้เจอลูกค้าบ่อยๆ มีโอกาสได้เจอคนขายเจอเจ้าของที่ดินบ่อยๆค่ะ ก็จะได้ใช้เทคนิคเหล่านี้ในการที่จะลองต่อรองราคาลองเจรจาราคาที่ดินดูนะคะ เพื่อจะได้แบบเราสามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้นะคะ แต่สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับพื้นที่หมู่บ้านในโครงการ Eastern Star บ้านฉางนะคะ ซึ่งหันด้านหน้าแปลงไปด้านสนามบินอู่ตะเภานะคะ มีเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่กว่าๆนะคะ 2 ไร่กว่าๆมีการแบ่งแปลงย่อยแปลงเล็กประมาณไซส์8ไซส์50 กว่าตารางวาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เหมาะสำหรับการขึ้นโครงการขนาดเล็ก หรือท่านไหนที่จะซื้อรวบแปลงทั้งหมดเลยก็ยินดีเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้สวยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะถูกรายล้อมไปด้วยบ้านจัดสรรที่อยู่ในโครงการของ Eastern Star ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ติด Eastern Star นั่นเอง ซึ่งถนนด้านหน้านะคะ แม้ว่าเป็นถนนดินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นถนนสาธารณะนะ กว้างอยู่ที่ 8 เมตร แล้วก็ยังมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่ขนานไปกับกำแพง กำแพงโครงการ Eastern Star ค่ะแล้วก็อนาคตนะคะก็จะเปิดเชื่อมเข้าไปสู่ใน Eastern Star ได้เช่นเดียวกันค่ะแปลงนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยอยู่ใกล้สนามบินด้วยนะคะสามารถทำตึก3ชั้น4ชั้นได้เลยค่ะท่านไหนกำลังมองหาที่ดินในเขตบ้านฉางที่อยู่ใกล้สนามบินอู่ตะเภาแปลงนี้เป็นอีกแปลงนึงค่ะ2ไร่กว่าๆนะคะก็สนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะช่องของเราเนี่ยก็จะเป็นช่องขายซื้อขายที่ดินแลกเปลี่ยนที่ดินค่ะหลักๆแล้วก็ ทรัพย์ที่ลงในหน้าช่องจะเป็นที่ดินแบ่งขายเนาะแบ่งขายในพื้นที่บ้านฉางแล้วก็ในพื้นที่ที่ใกล้กับหาดแม่ลำพึงนั่นเอง จัดสรรเองเลือกแปลงที่ดินเองแบ่งแปลงเองจัดขนาดผังเองขายเองด้วยเช่นเดียวกันท่านไหนที่มีคนรู้จักมีเพื่อนแนะนำมีญาติแนะนำหรือมีเจ้านายแนะนำที่สนใจที่ดินแปลงที่เราขายอยู่ในหน้าช่องค่ะก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะยินดีรับนายหน้าทุกๆท่านยินดีรับ นายหน้าทั้งประจำทั้งขาจรทั้งนายหน้าชั่วคราวรับหมดเลยค่ะขอให้เราขายได้นะคะเรื่องเงื่อนไขการ จ่ายผลตอบแทนก็ตามมาตรฐานเลยหรือถ้าท่านไหนสามารถปิดเร็วยกโครงการก็มาคุยเรื่องค่าตอบแทนกันได้แบบเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ